แฉบอร์ดแมนยูกระทำสุดแย่ใส่ เด เคอา ขับไล่พ้นทีมซะงั้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของนาทีบาป x เรเซอร์เบนซ์ นะครับ วันนี้เนี่ยจะพูดถึงดาบิด เด เคอา ครับในด่านของ manchester united นะครับ ซึ่งอยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน และนี่คือสมบัติชิ้นสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ได้ทิ้งไว้ให้นะครับ 545 นัด เก็บไป 190 คลีนชีต 49,110 นาทีที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเขาคว้ารางวัลกับแมนเชสเตอร์มาแล้วเยอะแยะมากมายครับผมล่าสุดก็คว้าถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกมาได้นะครับสามารถคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรมาเรียกว่าเป็นเดอะแบกในการที่ช่วยป้องกันเซฟเยอะแยะมากมายแต่ท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันสุดย่ำแย่อย่างมากครับใช้คำว่ามันสุดระยำถูกย่ำยีเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่คาดคิดนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะทำกับดาบิด เดเคอา ควินตาน่านายด่านวัย 32 ปีชาวสเปนคนนี้ได้แบบนี้จริงๆนะครับผมสำหรับ DKR ครับตั้งแต่ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมตั้งแต่ในช่วงของปี 2011 เนี่ยจากตอนแรกครับนายด่านคนนี้เนี่ยก็ถูกมองว่าโอ้ไม่น่าจะ work นะผอมบางลูกกลางอากาศก็ห่วยลูกยิงไกลก็โดนยิงง่ายแต่ DKR ครับก็พยายามฝึกปรือฝีมือสุดยอดมาตลอดนะฮะแล้วก็พยายามที่แบบว่าทำให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีดีพอครับพัฒนาฝีมือเข้ามาเรื่อยๆจนได้ชื่อว่าเป็นนายด่านคนหนึ่งที่ติดท็อป 3 ของโลกว่าเป็นคนที่เหนียวมากๆแต่ก็มีจุดอ่อนในเรื่องของการใช้เท้านั่นเองนะครับผมทางด้านของ DKR ครับสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดได้1สมัยครับคว้าแชมป์ FA คัพได้1สมัย2แชมป์คาราบาวครับ3แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์แล้วก็เป็น2รองแชมป์ยูโรปาลีกนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเรื่องราวของ DKR เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับผมสามารถติดทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกมาแล้วหลากหลายสมัยมากมายครับติดทีมยอดเยี่ยมติดผู้เล่นยอดเยี่ยมติดนายด่านยอดเยี่ยมได้รางวัลเซอร์แมตต์แซฟบี้อาร์บรอดของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมาแล้วหลากหลายสมัยเลยทีเดียวครับถึง4สมัยติดครับแล้วก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของแมนยูมาแล้วถึง4ครั้งด้วยกันครับตั้งแต่อยู่กับสโมสรมาครับแต่ว่าท้ายที่สุดนะครับพอ DKR เนี่ยฟอร์มเริ่มตกลงไปนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าแบบนี้ครับว่าตัว DKR เองเนี่ยสัญญาก็ใกล้หมดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วด้วยนะครับซึ่งสัญญาของ DKR เนี่ยกำลังจะหมดอีกประมาณ 48 ชั่วโมงต่อจากนี้นะครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็มีข่าวคราวมาตลอดนะครับว่า DKR เนี่ยตกลงสัญญากับแมนยูได้แล้ว แล้วก็น่าจะต่อสัญญากันได้แบบไม่มีปัญหาครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็บอกว่ามันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว here we go soon แล้วยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายฤดูกาลครับ DKR เนี่ยพลาดบ่อยนะครับผมเดี๋ยวพลาดนู่นพลาดนี่เยอะแยะเต็มไปหมดครับรวมถึงนัดชิง FA ครับก็ถูกต่อว่าอย่างหนักครับแกรี่เนวิลปีเตอร์ชไมเคิลตำนานนักเตะของแมนยูก็บ่นนะครับว่าเฮ้ย DKR เนี่ยลูกที่โดนกุนโดกันยิงทั้ง2ลูกเนี่ยมันไม่ควรพลาดโดยเฉพาะลูกที่2เนี่ย DKR พลาดง่ายๆได้อย่างไรกุนโดกันยิงเข้าไปอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับผมก็สำหรับ DKR นะครับผมตอนนี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าสัญญาเนี่ยมันกำลังจะหมดอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้สำหรับดาบิด DKR ครับแต่สิ่งที่บอร์ดกับแมนยูนะครับทำเนี่ยใส่ DKR คืออย่างนี้ครับ The Athletic UK ครับได้ออกมาแฉเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ย DKR เนี่ยต่อสัญญากับแมนยูใหม่ไปแล้วนะฮะ โดยทางด้านของสโมสรเนี่ยก็พยายามต่อรองนะฮะต่อรองมันที่เรียบร้อยนะครับค่าเหนื่อยของ DKR เดิมคือ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยก็ขอต่อรองซึ่ง DKR เองก็โอเคครับซึ่งยอมลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วนะครับ DKR เองโอเคกับแมนยูแมนยูก็เตรียมเซ็นกับ DKR เพราะ DKR เนี่ยเซ็นไปแล้วนะฮะแต่ท้ายที่สุดเนี่ย DKR เซ็นแต่แมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ยอมเซ็นต่อไปด้วยนะครับผมคือนักเตะเซ็นแต่แมนยูไม่ยอมเซ็นนะครับผมและแมนยูเนี่ยก็เลยเสนอไปให้กับ DKR ใหม่ในสัญญาครับว่าเฮ้ยค่าเหนื่อยที่แล้วมันแพงไปหน่อยว่ะลดลงมาหน่อยได้ไหมนะฮะก็เรียกได้ว่าอะไรครับเนี่ยงงกันไม่ดับแถบนะครับว่าอ้าวเฮ้ยอะไรวะตกลง DKR เซ็นไปแล้วแต่แมนยูไม่ยอมเซ็นซะอย่างนั้นแล้วก็ยื่นข้อเสนอมาให้ใหม่ที่ถูกไปกว่าเดิมนะครับโดยสัญญาของ DKR เนี่ยมันใกล้จะหมดลงแล้วครับและ DKR ก็อยากอยู่กับแมนยูมาตลอดแต่แมนยูเนี่ยแหละครับผมไม่ยอมที่จะให้สัญญากับ DKR ที่ DKR นั้นเซ็นไปแล้วคือรู้สึกว่าเฮ้ยโหฟอร์มตกแบบนี้เอายังไงดีชะลอไว้ก่อนดีกว่าแมนยูก็เลยต้องการไปหาผู้รักษาประตูคนใหม่ครับอันเดรโอนาน่าบ้างแหละเอมิลิโนมาร์ติเนสบ้างแหละจะเป็นเกกอร์โคเบลหรือใครยังไงบ้างแหละเรียกได้ว่าสิ่งที่ DKR เนี่ยทำมาให้กับแมนยูครับเซฟจนแบบโหเป็นเดอะแบกสุดๆแต่แมนยูกลับไม่เห็นค่าแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่แย่มากครับตอนนี้ครับ การเจรจาของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็คงดำเนินต่อไปแต่ก็ไม่มีความแน่นอนนะครับว่า DKR เนี่ยจะรับข้อเสนอใหม่ของแมนยูหรือเปล่าเพราะว่า DKR เนี่ยเสียความรู้สึกไปแล้วครับคือตัวเองเซ็นไปแล้วแต่แมนยูเนี่ยก็รับไปแต่แมนยูไม่ยอมเซ็นแล้วก็ขอยื่นข้อเสนอใหม่เพราะ DKR นั้นฟอร์มตกนะก็เลยรู้สึกว่าค่าเหนื่อยที่ยื่นให้มันแพงเกินไปซึ่งก็ไม่ได้บอกนะครับว่าทางด้านของค่าเหนื่อยที่ยื่นไปให้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่แต่ก็คือน้อยกว่าเดิมคือเป็นหลัก 200,000 อย่างแน่นอนนะครับผมในตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูครับว่าสุดท้ายในดีเฮนเดอร์สันครับในด่านที่มีข่าวว่าจะปล่อยให้กับฟอเรสต์เนี่ยจะปล่อยไปไหมเพราะว่าถ้าเดย์ไม่อยู่ดีนอาจจะขึ้นเป็นมือหนึ่งไหมแต่แมนยูเนี่ย ก็ไม่ได้มองนะครับผมว่าดีนเฮนเดอร์สันจะเป็นมือหนึ่งได้ก็เลยอยากหาประตูคนอื่นเข้ามาแทนที่เหมือนกันนะครับพี่เห็นอย่างไรครับกับการที่แมนยูนั้นกระทำแบบนี้กับ DKR คอมเมนต์ไม่ได้นะแต่สำหรับผมบอกเลยว่าโคตรแย่ครับ DKR คือหนึ่งตำนานที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรโอเคแหละอาจจะแบบประสบความสำเร็จเหมือนกับชไมเคิลเหมือนฟานเดอร์ซาแต่นี่คือหนึ่งในตำนานผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมของแมนยูไนเต็ดแต่สุดท้ายครับบอร์ดแมนยูนั้นกระทำย่ำยีใส่เขาแบบนี้มันโคตรระยำมากๆเลยคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมยังไงครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของนาทีบาป X เรเซอร์เบนด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ